คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆก่อนนอนในหัวข้อชื่นชมยินดียังไง ต่อเนื่องจากเมื่อวันพุธที่แล้วนะครับ ในคืนนี้อยากจะมาแชร์ถึงวิธีที่เราจะมีความชื่นชมยินดีได้ที่สำคัญมากๆอีกหนึ่งวิธีครับ นั่นคือการที่เราต้องทานพระวจนะพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับ เหมือนเวลาที่เราได้ทานของดีๆอร่อยๆและมีประโยชน์ ร่างกายของเราก็จะมีความแข็งแรงและหัวใจของเราก็จะมีความเบิกบานใช่ไหมครับ จิตวิญญาณจะมีความชื่นชมยินดีได้ก็โดยการที่เราต้องทานอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่มีประโยชน์เช่นกัน และพระวจนะของพระเจ้าก็คืออาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่จะมอบความชื่นชมยินดีให้กับเราได้อย่างแน่นอนครับ ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่15ข้อที่16บอกว่า เมื่อพบพระวจนะของพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็กินเสีย พระวจนะของพระองค์เป็นความชื่นบานแก่ข้าพระองค์และเป็นความปีติยินดีแห่งจิตใจของข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพเพราะว่าเขาเรียกข้าพระองค์ตามพระนามของพระองค์ จริงๆแล้วพระธรรมตอนนี้เป็นตอนที่ผู้เผยพระวจนะเยเรมีย์กำลังร้องทุกข์ต่อพระเจ้าครับและพระองค์ก็ได้ย้ำให้เยเรมีแน่ใจว่าพระองค์คือความชื่นชมยินดีสำหรับเขาในทุกครั้งที่เขารับพระวจนะของพระเจ้าเข้าสู่หัวใจแน่นอน เราเองก็เช่นกันนะครับ ขอให้เราจะสามารถมีความชื่นชมยินดีได้โดยการรับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาแม้ในเวลาที่เรากำลังเจอความทุกข์หรือความลำบากก็ตามครับ พระวจนะของพระเจ้าคือสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงให้จิตวิญญาณของเรามีความเข้มแข็งและความชื่นชมยินดีได้อยู่เสมอครับ และก่อนจะไปเข้านอนกันในคืนนี้ผมขอยกคำสอนของพระเยซูที่บันทึกอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่4ข้อที่4ขึ้นมาอีกสักข้อเพื่อย้ำเตือนถึงความสำคัญของพระวจนะพระเจ้าครับ พระเยซูตรัสว่ามีคำเขียนไว้ว่า มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวแต่ดำรงชีวิตด้วยทุกถ้อยคำจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ถ้าอาหารรสเลิศในโลกนี้คือสิ่งที่จะหล่อเลี้ยงร่างกายของเราให้เติบโตแข็งแรงได้ พระวจนะของพระเจ้าก็คืออาหารที่สำคัญต่อความชื่นชมยินดีและการดำรงอยู่ของจิตวิญญาณของเราด้วยเช่นกันครับ ขอให้เราไม่ละเลยที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของเราด้วยพระวจนะของพระเจ้าเสมอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรายการ GodnightGoodnight และอย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ